หืม อะไรลูกหืม แม่แม่แม่พี่โดนมัดอ่ะฮิฮิฮิจมน้ำหน้ามันอิอิอิ <laughs> มันออกมาเล่นน้องไม่ได้ พี่โดนมัดอ่ะ <laughs> นี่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  อือนี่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 ยังไงเล่นโชว์เลยเล่นโชว์เลยหือเล่นหล่อหน้าหล่อตาเลยหือมาไม่ได้ละโบ แม่พี่มาไม่ได้ <laughs> จมน้ำหน้ามันนี่นี่ยั่ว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  ยั่วยั่ว ยั่วยั่วเลย ยั่วพี่มีตังค์ ยั่วพี่ลอตเตอรี่ <laughs> เห็นไหม เป็นไงพี่มาไม่ได้แต่น้องเล่นได้เอาจิ <laughs> มาดิมาดิมาดิ พามาเล่นนอกบ้าน <laughs> แน่จริงก็มาดิ แน่ <laughs> จริงก็มาดิ แน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิ